BrianLaudrup เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลชาวเดนมาร์กที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเฉพาะเรื่องราวการเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเทพนิยายเดนมาร์กในฟุตบอลยูโร 1992 และผลงานระดับสโมสรที่โดดเด่นของเขา มีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามดังนี้ครับ 1. นักเตะพรสวรรค์จากตระกูลฟุตบอล พี่น้องผู้ยิ่งใหญ่ ไบรอันเป็นน้องชายของไมเคิล เลาดรูป ซึ่งเป็นนักเตะระดับโลกเช่นกัน ทั้งคู่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เดนมาร์ก สไตล์การเล่น ไบรอันเป็นนักเตะแนวรุกที่ครบเครื่องมาก ทั้งเล่นเป็นกองหน้า ปีก หรือกองกลางตัวรุก เขามีจุดเด่นที่ความเร็ว การเลี้ยงบอลที่น่าทึ่ง close control และการจ่ายบอลที่แม่นยำเพื่อสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม คือ killer pass 2. เทพนิยายเดนมาร์ก แชมป์ยูโร 1992 เรื่องราวที่น่าจดจำที่สุดในอาชีพของไบรอัน คือการคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร ในปี 1992 ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพนิยายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอล การเข้าร่วมแบบกระทันหัน ทีมชาติเดนมาร์กไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายยูโร 1992 ในสวีเดน แต่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมแทนยูโกสลาเวีย ที่ถูกตัดสิทธิ์เพียง 10 วันก่อนทัวร์นาเมนต์เริ่ม วีรบุรุษที่กลับมา ในเวลานั้น ไมเคิล เลาดรูป ผู้พี่ได้ประกาศถอนตัวจากทีมชาติไปแล้ว แต่ไบรอัน เลาดรูปยังอยู่กับทีม และกลายเป็นแกนหลักสำคัญร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆ เช่น ปีเตอร์ ชไมเคิล ความสำเร็จเหลือเชื่อ ไบรอันโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นตลอดทัวร์นาเมนต์ นำทีมเดนมาร์กที่ถูกมองว่าเป็นม้านอกสายตา เอาชนะทีมยักษ์ใหญ่และเป็นแชมป์ยุโรปได้อย่างปาฏิหาริย์แม้ว่าเขาจะไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า แต่การเคลื่อนไหวและทักษะของเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อชัยชนะ 3. ประสบความสำเร็จในสโมสรต่างๆ ไบรอันประสบความสำเร็จกับสโมสรใหญ่ๆ ทั่วยุโรป เอซีมิลานก็รูมิลาน แม้จะอยู่กับทีมไม่นาน แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดที่คว้าแชมป์เซเรียอาและยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 1994 ซึ่งเป็นช่วงที่ลีกอิตาลีแข็งแกร่งที่สุดในโลก เรนเจอร์ส ช่วงเวลาที่เขาโด่งดังและเป็นที่รักมากที่สุด คือการเล่นในสกอตแลนด์กับสโมสรเรนเจอร์ส ระหว่างปี 1994 ถึง 1998 เขากลายเป็นตำนานของสโมสรและถูกยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสกอตแลนด์ในยุคนั้น เขาพาเรนเจอร์สคว้าแชมป์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน และได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของสกอตแลนด์หลายครั้ง เชลซี ในช่วงสั้นๆ กับเชลซี เขาช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ยูฟาซูเปอร์คัพปี 1998 โดยเอาชนะเรอัลมาดริด 4. การแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควร อาการบาดเจ็บ แม้จะมีเส้นทางอาชีพที่ประสบความสำเร็จ แต่ไบรอันต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่เข่าอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไม่สามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ในช่วงท้ายอาชีพ อำลาสนาม ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดในปี 2000 ขณะที่อายุเพียง 31 ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับนักเตะระดับโลกในยุคนั้น